สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมก็มาเดินสำรวจที่ดินอีกเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาที่ดินนะครับ เพื่อจะทำโครงการสร้างบ้านขายนะครับ ตอนนี้นะฮะก็ดูที่ดินไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มีแปลงไหนที่ผมได้ เจาะจงลงไปนะครับ แต่ว่ามีแปลงไหนที่สวยแล้วก็ดีนะฮะผมก็จะ list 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 ไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอเจรจากับเจ้าของที่ดินอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ การดูที่ดินนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่โซนนี่ครับ ใต้ สะพานรถไฟนะครับ เมืองขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คือมาเดินดูละแวกนี้นะครับว่า มีความเป็นไปได้ไหมหรือว่าที่แปลงไหนที่บริเวณทำเลนี้น่าจะ นำมาทำโครงการสร้างบ้านได้นะครับ หรือว่า แปลงไหนนะครับ แต่ว่าก็คือดูไปเรื่อยๆนะครับโซนนี้ก็มีคนส่งมาให้ดู แต่ว่าจะสวยไหมนี่ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ถ้าสวยผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ แต่ถ้าไม่สวยก็คือไม่ลงคลิปนะครับ นะฮะ ก็นี่ก็เป็น รางรถไฟเดิมนะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นรางรถไฟเดิมนะครับ ทุกคน นี่นะฮะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับ เส้นรางรถไฟเมืองขอนแก่นนะครับโซนนี้นะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นถนนรถไฟนะครับ แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้ก็คือรถไฟจะวิ่งตรงนี้นะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ก็คือขึ้นไปวิ่งบนนู้นแล้วนะครับ รถไฟนะครับ เส้นนี้ก็คือ ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานแล้วนะครับ ใช้งานเฉพาะรถไฟบางขบวนเท่านั้นนะครับ หรือไม่ได้ใช้งานเลยก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าผมไม่เห็นมันวิ่งเลยนะตอนนี้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซน นะครับ ทางรถไฟนะครับ ก็จะมี ที่พักหอพักขึ้นอยู่นะครับ ก็ แสดงว่าโซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนที่สามารถจับต้องได้นะครับ ในการทำบ้านนะหรือว่าสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมหาดูที่แถวนี้ก่อนนะครับขับรถ นะครับแวะแวะดูตามซอกตามซอยนะครับ นะฮะ ใครอยากสร้างบ้านขายนะครับ ก็อันดับแรกต้องออกดูที่แบบนี้แหละครับนะฮะ นะครับ ออกดูที่ออกดูทำเลออกดูทางนะครับ ความเป็นไปได้ออกดูชุมชนนะครับ ออกดูชุมชนนะครับ ว่าโซนที่ดินที่เราจะสร้างนั้นมีใครอยู่ไหม เราสร้างแล้วเราจะสร้างขายให้ใครนะครับ เราต้องรู้นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าการสำรวจตลาดนั่นเองนะครับ คือตอนนี้ผมทำการสำรวจตลาดนะครับ แล้วก็หาทำเลเพื่อสร้างที่ดินสร้างบ้านขายนะครับ ทุกคน นะครับ ที่ออกดูที่ดินบ่อยๆเนี่ยก็คือเพื่อ หานะครับ หาทำเลดีๆ นั่นเอง เพื่อที่จะนำมาสร้างบ้านขายนะครับ นะฮะ เขาเรียกว่าการสำรวจ ทำเลนั่นเองนะครับ เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ทุกคนต้องทำนะครับ ถ้าใครอยากสร้างบ้านขายนะฮะนะครับ เราต้องออกทำเลนะครับ ออกดูทำเลออกดูแหล่งชุมชน เราจะขายให้ใครนะครับ ต้องออกดูนะครับไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วก็นอนอยู่บ้านอยากสร้างที่ไหนก็สร้างนะครับไม่ได้นะฮะ นะครับเราต้องสร้างเพื่อ จะขายให้ใครนะครับต้องรู้แล้วก่อนจะสร้างบ้านเราต้องรู้แล้วนะครับว่าลูกค้าเราเป็นใครนะครับ ฉะนั้น อันดับแรกถ้าใครอยากสร้างบ้านขายนะครับต้องออกดูที่เหมือนที่ผมทำตอนนี้ครับตอนนี้ผมก็ออกดูที่นะครับ ออกดูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าว่าจะมีที่แปลงใดแปลงหนึ่งที่ ดีที่สุดนะครับนะฮะ ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุด เพื่อที่จะให้ผมได้ เริ่มต้นโครงการสร้างบ้านขายเฟสแรกของผมนะครับ นะฮะ ผมก็ลงสถานที่ต่างๆนะครับแปลงไหนสวยผมก็จะลงให้ทุกคนได้ดูกันไปก่อนนะครับนะฮะ นะครับผมก็จะรวบรวมได้หลายแปลงนะครับสุดท้ายแล้วผมก็จะสรุป แปลงแรกก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะได้สร้าง บ้านนะครับ นะฮะผมได้ที่แล้วนะครับถ้าผมได้ที่แล้วผมก็ต้องรู้ว่าลูกค้าที่ผมจะขายต้องให้ขายให้ใครนะครับ ผมจะขายนะครับแปลงแรกนะครับ นะฮะโครงการแรกเฟสแรกของผมก็คือผมตั้งเป้าไว้ประมาณ สองถึงหกหลังแรกนะครับนะฮะแล้วแต่ที่ดินที่ผมจะได้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ อันดับแรกก็คือสำรวจที่ดินนั่นเองนะครับ โอเคครับนะฮะ ก็คลิปนี้ผมก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยาก สร้างบ้านขายออกดูที่เยอะๆนะครับ ออกดูทำเลนะครับว่าเป็นยังไง นะครับโอเค นะครับเมื่อดูทำเลแล้วต่อไปเราจะทำอะไรต่อก็หาแบบบ้านมาลงนะครับถ้าเราได้ที่แล้วนะครับ หรือว่าได้ที่ที่เหมาะแล้วก็หาแบบบ้านมาลงนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพูดถึงในโอกาสต่อไปนะครับนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาฝากเพียงเท่านี้นะครับนะฮะแล้วเจอกันใหม่ว่าผมจะไปดูที่แปลงไหนที่สวยไหมเพื่อนๆว่าแปลงไหนสวยก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครมีที่นะครับ ใครมีที่อยากให้ผมไปดูนะครับผมยินดีที่จะไปดูให้นะครับทุกคน นะครับแปลงไหนสวยนะครับแปลงไหนดีนะ โอ้ตอนนี้รถไฟมาครับทุกคน รถไฟ เนี่ยนะตอนนี้ก็เหลือเฉพาะรถไฟเล็ก ก็ฝากลงไปด้านล่างหรือ inbox หาผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินที่คิดว่าทำเลตัวเองสวยนะครับ และอยาก ที่จะให้ผมไปสร้างบ้านหรือว่าไปร่วมลงทุนนะครับ นะหรือว่าไปคุยโครงการกันนะครับผมยินดีนะครับที่จะไปดูนะฮะ แล้วก็ถ้าสวยนะครับเราก็ค่อยคุยรายละเอียดเรื่องการลงทุนนะครับ นะฮะว่าเราจะทำยังไงกันต่อไปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่ว่าคลิปหน้าผมจะไปดูแปลงไหนไปแล้วสวัสดีครับ